สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PODCAST ห้องเรียนพิเศษ vs ห้องเรียนธรรมดา บาดแผลที่ฝังรากลึกในสถานศึกษา และความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนค่ะ ซึ่งในรายการ PODCAST นี้นะคะ เราจะสอบถามบุคคลต่างๆ เกี่ยวกับความคิดเห็นในประเด็นนี้นะคะ แต่ว่าในรายการนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตไม่ใช้เสียงจริงๆของบุคคลนั้นเวลาสัมภาษณ์นะคะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิส่วนบุคคลเราจะใช้เสียงอื่นก็คือเรียกว่าการแปลงเสียงนั่นเองค่ะ ชิ้นงานนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 100110 โลกาภิวัตน์กับการศึกษาเพื่อความเป็นพลเมืองชั้นเลิศค่ะ สาเหตุที่พวกเราเลือกทำ PODCAST เรื่องนี้นะคะ เนื่องจากความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยถือเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกลงไปในการศึกษาไทย เป็นการสร้างบาดแผลหรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีให้กับนักเรียนหลายๆคนค่ะ โดยความเหลื่อมล้ำที่เราเห็นได้ชัดๆในทุกๆสถานศึกษานะคะ ก็คือการแบ่งห้องเรียนเป็นห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดา ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าห้องเรียนทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันมาก เป็นในเรื่องสวัสดิการและสิทธิที่จะได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกันค่ะ ซึ่งในความจริงแล้วบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับเท่ากัน จึงเป็นสาเหตุให้พวกเรานะคะผู้จัดทำเกิดความสนใจ เกิดการตั้งคำถามว่าความเหลื่อมล้ำเนี้ยเกิดขึ้นจากอะไรนะ จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อนักเรียน แล้วเราจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนเนี้ยให้ลดลงได้อย่างไรบ้าง เพราะว่าการแบ่งแยกห้องเรียนออกเป็นห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดาเนี่ยเป็นการแยกผู้เรียนออกมาจำนวนหนึ่งเป็น education for some ในขณะที่การศึกษาที่ควรจะเป็นเนี่ยควรเป็น education for all ห้องเรียนพิเศษนะคะ จึงกลายเป็นห้องสำหรับคนที่พร้อมจะจ่ายเพื่อให้ได้ครูที่เก่งกว่ามีความสามารถมากกว่าอยู่ในห้องเรียนที่มีเด็กต่อห้องน้อยกว่า และได้ครูที่มีความสามารถมีประสบการณ์ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกมาช่วยกันสอนนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องราวใน PODCAST นี้จะเป็นอย่างไรนั้น ก็ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ คำถามแรกนะคะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่โรงเรียนมีห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดา ความคิดเห็นที่ 1
ครับในความคิดของผมนะครับ การที่โรงเรียนนะครับมีทั้งห้องเรียนพิเศษกับ ห้องเรียนธรรมดานะครับก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีก็คือ ทางโรงเรียนเนี่ยจะสามารถจัดกลุ่มเด็กได้ว่าเป็นเด็กเรียนดี ปานกลางหรือว่าพอใช้นะครับ และก็จะทำให้ทั้งทางโรงเรียนแล้วก็นักเรียนเองเนี่ย มีเป้าหมายได้อย่างชัดเจน เป็น รูปธรรมมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือข้อดี ส่วนข้อเสียก็คือ การแบ่งห้องเนี่ยอาจจะเป็นบ่อกเกิดของความเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เช่น ห้องเรียนพิเศษเนี่ย เรียนประจำอยู่ในห้องแอร์ ส่วนห้องเรียนธรรมดา จะต้องเดินเรียนแล้วก็ เรียนในห้องพัดลมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น บ่อเกิดของความเหลื่อมล้ำทางสังคมแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่น สิทธิต่างๆนะครับ สิทธิบางอย่างเด็ก ห้องเรียนพิเศษต้องได้รับก่อนอะไรเช่นนี้นะครับ อาจจะเป็นการเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ
ความคิดเห็นที่สอง
ความคิดเห็นที่โรงเรียนมีห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดานะคะ เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่แบ่งเด็กออกเป็น2กลุ่มแบบนี้ จะได้จัดการเรียนการสอนได้เหมาะสม เพราะว่าห้องเรียนพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่ใครนะที่สามารถเข้ามาศึกษาได้เลย เพราะว่ามันต้องผ่านการคัดเลือกก่อนอย่างที่เราเป็นนักเรียนแบบจบมาแล้วนะจากห้องเรียนพิเศษก็ผ่านการสอบเข้านะ ซึ่งการสอบเข้าในที่เนี้ยก็มีคนมาสอบเยอะมาก สอบหลักร้อย รับหลักสิบ นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีความสนใจให้ความสำคัญกับการเรียนห้องเรียนพิเศษ เพราะว่าอะไรเหรอ ก็ห้องเรียนพิเศษอ่ะ มันมีประสิทธิภาพการเรียนการสอนคุณภาพอะไรที่ดีกว่า แต่คนที่เรียนห้องเรียนพิเศษอ่ะ เราว่ามันมองถึงได้เรื่องเงินว่า ถ้าเรามีเงินนะ เราก็สามารถ เรียนห้องนี้ได้ มีเงินอย่างเดียวไม่พอก็ต้องสอบติดด้วย แล้วคนที่สอบติดแต่ไม่มีเงินล่ะ ก็เขาก็จะไม่ได้เรียน มันก็เลยมองว่าห้องเรียนอ่ะ มันเหมือนสินค้าหรือเปล่าที่ว่าใครมีเงินก็สามารถซื้อได้ เราก็เลยตั้งคำถามนะว่า ห้องเรียนพิเศษกับห้องเรียนธรรมดา เขาจะ ทำให้มันแตกต่างกันมากเพื่ออะไร อย่างเราอะเมื่อเราเคยอยู่ห้องธรรมดานะ ก็มองว่าห้องธรรมดาก็คือจะไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลยแต่ห้องพิเศษ พอได้มาอยู่ห้องพิเศษเคยอยู่ห้องพิเศษตั้งแต่ประถมจนมัธยมนี่แหละก็รู้สึกว่าเขามีกิจกรรมอะไรที่ดีกว่าห้องธรรมดา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในโรงเรียนมากๆเลยค่ะ
ความคิดเห็นที่สาม
การมีอยู่ของห้องเรียนพิเศษในโรงเรียน เราก็มองว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเป็นเหมือนอีกทางเลือกหนึ่งในการ up level ในการเรียนว่าเราจะเรียนยากขึ้นไหมหรือเราจะเรียนแบบปกติ คือการเรียนห้องพิเศษอะแน่นอนว่าเนื้อหามันยากกว่าอยู่แล้ว ทางโรงเรียนก็คือจะมีการสอบคัดนักเรียนในการห้องเรียนพิเศษ ถ้านักเรียนคนไหนสามารถสอบผ่านตามคุณสมบัติของโรงเรียนได้ คุณก็จะมีสิทธิ์ในการเรียนห้องเรียนพิเศษได้ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่เราจะเลือกว่าเราจะลงห้องเรียนพิเศษไหมถ้าจะลงเราต้องมีความพยายามมากขึ้น ส่วนเรื่องข้อเสียก็น่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายพวกค่าเทอมอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสูงในบางโรงเรียนบางโรงเรียนหมื่นกว่าก็มีนะ ประมาณ15,000 20,000อย่างเงี้ยถือว่าสูงนะ
ความคิดเห็นที่ 4
การที่โรงเรียนมีห้องเรียนพิเศษ กับห้องเรียนธรรมดา มีความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วย เพราะมันเป็นการแบ่งแยกชนชั้นของเด็ก ทำให้เด็กรู้สึก ถึงความแตกต่างทางด้าน การได้รับโอกาสทางการเรียน ทำให้ เด็กกลุ่มที่อยู่ห้องธรรมดารู้สึกว่า ตัวเอง มีปมด้อย โดนเลือกปฏิบัติ และเด็กห้องพิเศษก็จะรู้สึกว่า ตัวเองอยู่เหนือเด็กห้องธรรมดา ไม่ว่าจะเรื่องสติปัญญา โอกาส ความสามารถหรืออื่นๆ ฉะนั้นในความคิดเห็นของส่วนตัวของตัวเองนี้รู้สึกว่าไม่เห็นด้วย ถ้าเป็นไปได้อยากให้จัดห้องเรียน ที่เป็นห้องเรียนปกติ ให้ความเสมอภาคทางการศึกษากับเด็กๆจะดีกว่า
ความคิดเห็นที่ 5
ส่วนตัวมองว่ามันโอเคนะครับกับการที่มีห้องเรียนสองแบบคือห้องเรียนพิเศษกับห้องเรียนธรรมดา ความแตกต่างก็คือจะ ห้องเรียนพิเศษมีแอร์ห้องเรียนธรรมดามีพัดลมห้องเรียนพิเศษ ได้ใช้เครื่องมือแบบการทดลองได้ใช้อุปกรณ์สื่อการสอนแบบ ใหม่ๆ กับห้องเรียนธรรมดาที่อาจจะใช้ของเก่าจากต่อจากรุ่นพี่บ้างแต่ก็ คือห้องเรียนพิเศษอาจจะต้องเสียค่าเทอมหลักหมื่นอาจจะเสียค่าเทอมเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าห้องเรียนธรรมดาก็ อาจจะเสียไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ทุกคนก็คือเลือกได้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของทุกคนว่าแบบ ต้องการแบบไหนต้องการแบบ แล้วแต่ฐานะทางครอบครัวด้วยครับ
และคำถามที่ 2 ค่ะ คุณเคยพบเจอกับประสบการณ์อย่างไรบ้างเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ในรูปแบบของห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดา ความคิดเห็นที่ 1
ครับ สำหรับประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้สัมผัสแล้วก็ เคยได้พบเจอมานะครับ ที่เกี่ยวกับ ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับ ระหว่างเด็กห้องเรียนพิเศษกับเด็กห้องเรียนธรรมดาเนี่ย ซึ่งเรา จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เด็ก ห้องเรียนพิเศษเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่มีผลการเรียนที่ดี อยู่ในระดับดีมากนะครับ ส่วนเด็กห้องเรียนธรรมดาเนี่ย ก็จะเป็นเด็กที่ มีผลการเรียนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ในระดับพอใช้ นะครับ พอใช้ลงไป ซึ่ง ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ย ก็ผมก็จะเห็นได้ว่า เด็กห้องเรียนพิเศษเนี่ย เมื่อมี ในเรื่องของ การ ศึกษาดูงาน หรือว่า โครงการต่างๆที่มีประโยชน์เกี่ยวกับ ทางวิชาการเนี่ย ก็จะได้รับนะครับเด็กห้องพิเศษเนี่ยก็จะได้รับสิทธิในการเข้าร่วม แต่ว่าเด็กห้องเรียนธรรมดา ก็จะไม่ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นวิชาการ หรือว่า กิจกรรมที่เด็กห้องเรียนพิเศษเนี่ยได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ส่วน โครงการที่เป็นการอบรมต่างๆที่แบบไม่ใช่วิชาการมากนัก ที่ไม่ได้รับความรู้อะไรมากนัก ทางโรงเรียนก็จะให้ เด็กนักเรียนห้องธรรมดาเนี่ยเข้าร่วม ซึ่ง เมื่อเรามองดูแล้วนะครับ ในเรื่องของการได้รับความรู้เนี่ยคนทุกคนสามารถ มีสิทธิ์ในการได้รับความรู้เท่าเทียมกันนะครับ แต่ อย่างที่เห็นนะครับ เด็กห้องเรียนพิเศษเนี่ยก็จะ ได้รับโอกาสมากกว่าเด็กห้องเรียนธรรมดา ซึ่งนี่แหละครับก็คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่ผมได้พบเจอมาครับ
ความคิดเห็นที่สอง
เราเคยเจอประสบการณ์ความเหลื่อมล้ำในรูปแบบของห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดานะคะ ในฐานะที่เราเนี่ยก็เป็นอดีตนักเรียนคนหนึ่งก็คือเรียนจบมาแล้ว ตอนตั้งแต่ประถมถึงมัธยมเนี่ยเราเรียนห้องพิเศษมาตลอด ซึ่งห้องพิเศษอ่ะก็จะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายในที่เนี้ยก็แพงมาก กว่าจะจ่ายค่าเทอมได้แต่ละครั้งก็คือ แม่ก็คือต้องไปกู้มาให้ค่ะ มีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น แต่ทำไมเขาถึงยอมจ่ายให้ เพราะว่าอยากได้ประสิทธิภาพการเรียนรู้ที่ดีกว่า แต่เรามองว่าการที่โรงเรียนมีห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดา มันเหมือนเป็นสินค้าว่าถ้าใครมีเงินมากกว่า ก็สามารถได้รับประสิทธิภาพที่ดีกว่า มันก็มีความเหลื่อมล้ำมากเลยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าการศึกษามีประสิทธิภาพมากพอ ห้องเรียนทุกห้องเรียนได้เรียนแบบเดียวกัน ดิฉันคิดว่าเราก็ไม่จำเป็นเลยค่ะว่าต้องมีห้องเรียนพิเศษหรือห้องเรียนธรรมดา สิ่งนี้ถ้ามันทำให้เห็นถึงความแตกต่างว่าห้องเรียนพิเศษนะ ได้รับการเรียนการสอนที่ดีกว่า ในตอนที่เราเป็นนักเรียนที่ห้องเรียนพิเศษเนี่ย เราได้ทำกิจกรรมทำสิ่งต่างๆที่ห้องธรรมดาไม่มี เช่นแบบไปเข้าค่ายนะ จัดกิจกรรมติว แล้วเรื่องหลักสูตรระหว่างห้องเรียนพิเศษกับห้องเรียนธรรมดาก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าห้องเรียนพิเศษเนี่ยเขาจะมีการเรียนการสอนที่ละเอียดลึกกว่า อย่างสมมุติเราอยู่ระดับชั้นนี้เขาก็จะสอนข้ามไปอีกระดับชั้นหนึ่ง มีการติวมีเนื้อหาอะไรที่ลึกกว่า เวลาเขาจะหาตัวเด็กไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเล็งเป้ามาเลยว่าห้องพิเศษนะ มีแต่คนเก่งๆเอาห้องนี้ไปแข่งขันดีกว่า จนบางครั้งเรามองว่าเขาหลงลืมไปหรือเปล่าว่าห้องธรรมดา ก็มีนักเรียนเหมือนกัน เขาเป็นนักเรียนเช่นเดียวกันนะ การที่เขาศึกษาในห้องธรรมดา มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใช่คนเก่งนะ เพียงแค่แบบเขาอาจจะไม่ได้อยากเรียน หรือว่าไม่มีทุนทรัพย์ในการศึกษา เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าห้องพิเศษมันมีราคานะ ถ้าเรียนห้องพิเศษไปอ่ะก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เราเลยมองว่าสิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำมากๆเลยค่ะ ในรั้วโรงเรียนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ในวันข้างหน้าต่อไป เขาก็จะเติบโตเป็นคนคนหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทุกๆที่เนี่ยมันก็มีชนชั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเรายิ่งสร้างความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นในโรงเรียนก็คือห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดาให้มีมากขึ้นตั้งแต่ในโรงเรียนแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อแบบเขาเติบโตขึ้นไปเขาก็จะแบบ ก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่า คนที่เรียนห้องเรียนพิเศษเนี่ยเป็นคนเก่งอยู่แล้วใช่ แต่ห้องธรรมดาเขาก็คือ คนเป็นนักเรียนเหมือนกัน มีประสิทธิภาพสามารถพัฒนาได้ แล้วทำไมล่ะ เราถึงเลือกจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ มีการเลือกปฏิบัติระหว่างห้องเรียนพิเศษให้ดีกว่าห้องธรรมดาค่ะ ก็เป็นประเด็นคำถามที่เราตั้งคำถามไว้นะว่าถ้าการศึกษาดีมีคุณภาพจริงทำไมเราต้องจัดการเรียนการสอนให้ดีเฉพาะห้องเรียนพิเศษไม่ทำให้มันเท่าเทียมเหมือนกันไปเลยค่ะ ก็เป็นคำถามที่เนี่ยฝากทิ้งท้ายไว้ให้คิดค่ะ
ความคิดเห็นที่ 3
ประสบการณ์ที่เคยเจอมาจริงๆมักจะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบ คือเราเคยอยู่ห้องเรียนพิเศษมาก่อนเรามักจะถูกเปรียบเทียบแบบว่าเอาห้องเราไปเปรียบเทียบกับห้องธรรมดาซึ่ง คนที่ชอบเอาเราไปเปรียบเทียบมักจะเป็นผู้ใหญ่บางคน ชอบเอาเราไปเปรียบเทียบกัน ซึ่งเราไม่เคยคิดเรื่องการเปรียบเทียบเลย เพราะเราก็เป็นนักเรียน เขาก็เป็นนักเรียน เราเป็นนักเรียนเหมือนกัน แต่แค่เรียนคนละห้องเฉยๆ
ความคิดเห็นที่ 4
โรงเรียนที่มีห้องเรียนพิเศษ กับห้องเรียนแบบธรรมดารวมอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนี้ ทุกวันนี้ดูเหมือนจะเป็นกระแสนิยมโดยเฉพาะโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนดังๆที่มีอยู่ตามแต่ละจังหวัดต่างๆที่จะมีการจัดให้นักเรียนได้เรียนห้องเรียนพิเศษไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษ หรือห้องเรียนที่ คัดแยกนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ โรงเรียนละ 1-2 ห้อง ซึ่งดูแล้วฟังจากที่กล่าวๆมาเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่า มันเป็นการดีเพราะว่าโรงเรียนไหนที่มีลักษณะการจัดแบบนี้ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้เด็ก ที่มีความสามารถพิเศษ ได้เรียนหนังสือกันอย่างเข้มข้นในวิชาที่ตัวเองสนใจวิชาที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญ มีความถนัด ประเทศเราจะได้ พัฒนามีเด็กที่เก่งๆมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะว่า แทนที่เราจะได้เห็นเด็ก ที่เรียนในห้องพิเศษ ได้เรียนในห้องเรียน แบบเด็กปกติแล้วก็เรียนไปด้วยกันโดยไม่มีปัญหาอะไรแต่เรากลับพบว่า เราจะ ได้พบเห็นว่า มันมีความแตกต่าง ในโรงเรียนเหล่านี้ซึ่งความแตกต่างที่เห็นก็คือ เด็ก ที่ได้เรียนในห้องพิเศษ จะได้รับอภิสิทธิ์เหนือเด็กที่ได้เรียนในห้องธรรมดา อย่างเช่น ได้เรียนในห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำตลอดเวลา ในขณะที่นักเรียนที่ห้องเรียนในห้องปกติ เรียนในห้องอากาศร้อนอบอ้าวทั้งวันเสียงดัง นักเรียนที่ห้องเรียนพิเศษ สามารถไว้ผมยาวได้ แต่งกาย มีเสื้อผ้า แบบต่างๆที่เขาได้เข้าเรียนแต่ เด็กในห้องเรียนปกติ ก็มีเครื่องแบบชุดนักเรียนธรรมดา ไม่มีความพิเศษเท่าเทียมทั้งๆที่อยู่ในห้องเรียนเดียวกันแล้วเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ก็คือเรียนเก่งอยู่แล้วครอบครัวมีความพร้อมอยู่แล้วเขาก็จะสามารถ ได้รับการส่งเสริมได้ดีขึ้น แล้วก็เรียนดีต่างกับเด็กห้องธรรมดา ซึ่งบางคนอาจจะเรียนเก่ง แต่ผิดตรงที่ว่าพ่อแม่ไม่มีเงิน จะทำให้เด็กรู้สึกต่ำต้อย รู้สึกตัวเองไม่มีค่า ทำไม ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไม ในเมื่อหนูก็สอบเข้าห้องพิเศษได้ แต่ทำไมหนูได้เรียนห้องธรรมดา เหตุผลหลักๆก็คือ เพราะพ่อแม่ไม่มีเงินเหมือนพ่อแม่ ของเด็กอีกคนนึงงั้นหรือ นี่คือความรู้สึกของเด็ก ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีความแตกต่าง ระหว่าง ครูที่สอน
ความคิดเห็นที่
ในโรงเรียนตามแบบในโรงเรียนตัวเองก็จะรู้สึกว่าก็พบเห็นได้นะครับกับความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นกับห้องเรียนพิเศษกับห้องเรียนธรรมดาแต่ส่วนตัวมองว่า มันก็เป็นธรรมดาสำหรับคนที่จ่ายค่าเทอมจ่ายค่าบำรุงการศึกษาหลักหมื่นซึ่งเขาก็อาจจะ ได้อะไรดีๆกว่าคนธรรมดา กว่าห้องนักเรียนห้องธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่านักเรียนห้องธรรมดาจะแบบไม่ได้อะไรแบบไม่ดีเลยอะไรประมาณนั้นก็คือเราก็คือสามารถสร้างองค์ความรู้ได้นะครับกับอุปกรณ์ที่ห้องธรรมดามีแต่ว่าถ้าแบบเราอยากจะได้แบบโอเคเราอยากจะได้แบบ perfect เลยเราก็อาจจะต้องไป สู้กันหน่อยในกับห้องเรียนพิเศษนะครับซึ่งแบบ ตัวเองมองว่าไม่ได้เป็นความเหลื่อมล้ำอะไรขนาดนั้นนะครับ
จากที่เราได้ฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดานะคะ ก็จะพบว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เปรียบเสมือนดาบสองคมนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยก็คือ การสร้างชนชั้นในโรงเรียน ระหว่างห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดาว่าห้องเรียนพิเศษเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ดีกว่าห้องธรรมดานั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เราฉุกคิดกันต่อไปว่า การที่โรงเรียนแบ่งนักเรียนเป็นห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนธรรมดา เป็นการสร้างชนชั้น หรือว่าแบ่งแยกอะไรหรือเปล่าในโรงเรียน จะเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำหรือเปล่า ซึ่งสิ่งนี้เราก็ต้องช่วยกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาลดความเหลื่อมล้ำกันต่อไปค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่ฟังรายการ PODCAST เรามาจนจบรายการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ